เฮ็ดยังอ่ะ
กำลังไขเอาน้ำหอม ดับกลิ่น
บอกว่ารถมันมีกลิ่นเหม็นเน่า
มีกลิ่นเหม็น
สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับของจากลุงฮ่าฮ่าคือเก่าวันนี้เจ้าของกาสิมาพาทุกคนไปที่บ้านของเด็กใหม่เฮานั่นเองเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้เจ้าของกากำลังจะเตรียมไปขึ้นบ้านใหม่อยู่เวียงจันทน์เนาะดังนั้นมื้อนี้ซ่องต้องเตรียมซื้อเครื่องที่มีในการใส่พิธีมื้ออื่นมื้อฮื้อเลยว่ามีหยังแหน่เนาะอู้ตัวนี้มันอันนั้น ไอ้ยังก่อเขาเอิ้นดิอนุสาวรีย์บ่เขาเอิ้นหยัง
เขาเอิ้นว่า องค์การมหาชน
โอ้จะมีฐานไกสอนเนาะเป็นตึกเก่าแก่นั่นพี่น้อง ตึกนี้มันตั้งแต่สมัยสงครามพุ่นแหละเนาะ
เอ้อ
และนี่แถวนี้นี่เจ้าของตั้งตั้งใจพาทุกคนมาเบิ่งอ่าโรงเรียนได้พี่น้องเขตโรงเรียนมปลายที่เจ้าของเขียนเนาะตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่นี่คือโรงเรียนมปลายเบื้องหลังเนาะบ่แม่นเบื้องหน้า แต่หนทางก็อาจสิคึกคักหน่อยนึง เป็นทางดินแดงอยู่ และยังมีคุ้มเนาะเอ่อปัจจุบันนี้เขาบ่ให้ขายแล้ว เครื่องในโรงเรียนแบบว่าของกินอิหยังหั้นนะพี่น้องเขาเขาสั่งให้ขายแล้ว ดังนั้นทั้งทั้งบริเวณอ้อมๆโรงเรียนนี่จะมีคนมาขายของกินหลาย แต่ว่าในเขตโรงเรียนหั้นเขาบ่ให้มีเลยเนาะเนี่ยแบบนี้เขาจะขายอยู่ข้างนอกเอาเขาบ่ได้ขายอยู่ในในหัวโรงเรียนเนาะขายอยู่นอกไปทางใดวะบิ๊ก
อืม ไปไส
ไปหาทางไปใส่มาบ่ได้จื้อทางเด้อเบิ่งทางถ้าสมมุติว่าเราขี่รถจักรมานะจะแน่ไหมสมมุติเราขี่รถจักรมานี่รถขี่กายก็ไงเป็นไงได้นี่อืมแต่อีตอนซื้อเลยมันบ่ซื้อไปเลยมันบ่
นี้ อ้าว เจ้าบ่เคยมาบ่
เออ
ข้อยก็บ่เคยมา
แฮ่น่าจะแม่นแหละทางไปไกลๆเติบได้นี่ โอ้ คือบุเบกก็เทียมว่าเฮ็ดเวียกใกล้เติบได้นี่ แถมขี่รถจักรอีกเนาะทางก็เป็นคุ้มเป็นคืนสาเหตุที่สองบ่เอารถจักรมากก็คือมันค่ำแล้ว ถ้าว่าเฮาขี่รถจักรในช่วงมันค่ำนะมันก็ค่อนข้างจะมืดแนมบ่เห็นทางเนาะแต่มันบ่ safety อีกอย่างเอาไปเอามากล้วยมันก็เป็นเครือเป็นหวีเป็นเครือแล้วเลยสองเครือพุ่นมันก็มาบ่ได้ดังนั้นเราต้องได้ใส่รถใหญ่เนาะว่าไงเป็นไข่เลยแต่อีต้นเขาจะขี่หลัง โอ้ยหนทางแต่อย่านเด้อเขาเกี่ยวเขาแล้วแหละพี่น้องอย่างนี้เขาจะเกี่ยวเขาแล้วกันแหละ อ๋ออ๋ออุ้ยคุ้ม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  คุ้มหลายอีหลีพี่น้อง เราต้องใส่ skill ในการขับเนาะบางอย่างนี่ใส่ skill ในการหลีกคุ้มในครัวอะไรแบบนี้มาใส่ skill การหลีกคุ้มในหนทางอีกได้นี่ <laughs> บ่ได้ธรรมดา โอ้ย <laughs> นี่ว่าก็ปูมันมีการสั่นได้นี่ค่ะมันมีการสั่นนี่แห้งแบบกัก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 อยู่แล้ว นี่มันหวยเนาะแถวนี้มีหวยน้ำ ก็ม่วงใหญ่ตั้งแต่สมัยตะกี้บ่ได้นี่ โอ้ โอ้โหทาง ค่อนข้างจะ ยากหน่อยนึงแต่ก็ได้อยู่ นี่มาแล้ว เขตนี้มันเขตหนังอ่างน้ำประปาได้นี่แถวนี้ โอ้เหยียบเป็นเหยียบเอ้า นี่อ่างน้ำประปาของเมืองคงเซโดนพี่น้อง เมืองคงเซโดนก็อาศัยอ่างน้ำประปาอยู่นี่เนาะ
เป็นแหล่งหลักในการปล่อยน้ำ
แม่นแหละ ขี่ไปซื้อนี่จังหน่อยกับมีน้ำเสด้านพี่น้อง เป็นน้ำเสเนาะ ตัวนี้เป็นบอลเวิร์งบอลที่กว้างที่สุดเลย
จุดที่กว้างที่สุดของน้ำเซเลยในบริเวณนี้
แม่นอู้เขาวานอันนั้นเลย วานน้ำแสงล่ะโอ้ยขนาดถ้าก็เกี้ยวน้ำปีแล้วเตรียมเห็นน้ำแสงละ งามเนาะบรรยากาศแบบว่าสีเขียวกระทบกับแสงแดดนะ สุดยอดความงามเลย
ใส่ได้เลย
ตื้อตื้อตื้อ ว้าวข้างในมียังนี่เลย อ๋อ
เป็นครัวที่กำลังสร้าง
เขาเจ้ากำลังสิก่อครัว อยู่ในนี่เป็นครัวที่เขากำลังสิก่อขามน้ำอันนั้น น้ำเซเนาะน้ำเซโดนเป็นครัวที่เขากำลังสิก่อก่อก่อสร้างเพื่อเฮ็ดเป็นทางขามแม่น้ำเซโดนอันนี้โอ้ใหญ่เว้ย โดนเลยบ่บ่ได้มาแถวนี้เฮาก็เห็นได้นี่พี่น้อง บ่ใหญ่อีหลีพี่น้อง ครัวนี่ชื่อว่าสร้างมาประมาณสาม สามปีสี่ปีนี่ก็ได้ โอ้ใหญ่ตะกี้มีอาหารกินดื่มอยู่นี่หาอาหาร <laughs> ส่งสมัยเฮียนเดี๋ยวนี้มาเป็นแคมป์ของคนงานเนาะ แคมป์ของเขาเจ้าที่ อ่าสร้างครัวไปทางได้เลยเฮ้ย มาทางนี้บ่
เว้นเขานั่นก็ได้กองครัว
มึงมึง บ่หนานี่แหละป้าเราจักไปก่อนนี่สิถ่ายเอาอยู่นี่ให้เขาเบิ่ง ถ่ายเอาไหมนี่เป็นครัวพี่น้องน่าจะไปขึ้นอยู่ทางใหญ่พุ่นเนาะ เออ พอดีออกออกไปขึ้นอยู่ทางไงพุ่นได้นี่ ไป <coughs> นี่เนอกค่อนทางบ้านเขาก็เป็นประมาณนี้แหละบ้านนอกเขา ในเขตที่ว่าท่าน
มาหน่อย
ในเขตที่ว่าท่านได้มีการพัฒนา นี่น่าจะสื่อออกไปเลยทางขึ้นสัตว์ออกไปไปแล้ว โอ้โหปากสูงแท้เลย
ดีนะที่เป็นวีโก้
เออ เป็นรถเก๋งนี่ลิงก็เป็นเลย อุ้ยถ่ายหูพี่กูแล้วลงมาถ่ายหูอุ้ย
โอ้ย โอ้ย
เอาถ่ายเอาหูตัวนี้ถ่ายหูควร ถ่ายเอาเลย
อืมอาจจะจัด
เออถ่ายถ่ายจึงจึงไปดูป้าละ อ่ะได้ละ
มันอาจแห้ง
เดี๋ยวเป็นน้ำเตะพี่น้อง
เป็นน้ำเสียง
มาวิทย์ครัวแล้วแล้ววิทย์ครัวแล้วจึงหน่อยก็หอดบ้านของปูเป้เดี๋ยวส่งสิโทรหาปูเป้ก่อนว่าปูเพื่อนปูเป้อยู่ไสเป็นครั้งแรกได้นี่ที่ได้เข้ามานี่ เพราะว่าบ้านเดียวเมืองเดียวอยู่เมืองคงเซโดนแต่ว่าคนละบ้านเนาะก็สองก็บ่ได้ค่อยเข้ามาปานใดหั้นนะ สองสิเที่ยวแต่คงหน่อยก็คงใหญ่มาเท่านั้นแหละบ่ได้เที่ยวไสไกล ก็เป็นกลางเที่ยวนี้มานะฮังโอ้ไกลเติบพี่น้องเอ้ย มันยังเล่นของบ่ โอ้มันเที่ยวไกลเติบเว้ยอีเป้ สิมีเพื่อนแบบห่างกันเนาะ เพื่อนแบบห่างอยู่นี่เจ้าของหน้าเด้เขาไปเฮ็ดดินเฮ็ดเทือนใส่ในดินเขาเจ้าเจ้าของหน้าแล้วเขาก็มาเฮ็ดดินเฮ็ดเทือนใส่ดินหน้าเขาเจ้าเนาะ เพื่อนปูเป๋ลังได้นอบัดนี้อู้หอดเลยบ้านหน้าห้างพี่น้องนี่แหละคือบ้านหน้าห้างเนาะ เขามาก็สิเจอกกม่วงกกใหญ่ๆกกหนึ่งอยู่นี่แต่อู้ทางในรู้สึกว่ามีเขาเตะบ้านแม่นบ่
มี
แน่เห็นบ่
มันจะมีวัด
เออนี่เด้
เอ้ยนั่น
อันเดี๋ยวแน่เห็นเลย เขาจะเตะบ้านเนาะ ไอ้ผู้เดียวเตะ อืมอันนี้เขาจะเตะบ้านอยู่ นี่หอนในบ้านเขาแมันอยู่นี่พี่บ้านเขาแท้ๆมึงทานี่บ้านในแมน <laughs> บอกพิษ โอ้นี่เด้บ้านอยู่พี่
ต้องจอดให้เลย
อยู่ในเฮือนน่ะได้ละ เด้อเด้อ กับน้องชาย มามาเชื่อประเพลงเนาะผู้ที่เราสือกล้วยให้นะเดี๋ยววันนี้เราสิพาเมื่อเพื่อนก่อนเรายานทำมาจากเพื่อน แล้วขี่น้ำหนาก่อนซะ โอ้ในบ้านเบิ่งแม่บรรยากาศในบ้านก็จะพี่น้องต้องม่วนเลย สมองจื้อว่าล่าสุดสมองเคยมาตอนนั้นก็คือมาซอยเขาเจ้าเนาะตอนสมองยังเหียนมหา บ้านเขาเจ้าไฟไหม้และเขาจะเป็นเฮือนที่แบบว่า บ่มีตอนนั้นส่วนนั้นเป็นส่วนเขาออกให้ออกหน้าแล้วบ่มีไฟอยู่อยู่เฮือนหั่นนะแล้วเขาก็ระดมนักเรียนมปลายเนาะตอนนั้นมาซอยกันดับไฟโดยที่ว่าพวกสมองนะไป เอาน้ำอยู่ในน้องสาคนได้พี่น้องมาดับไฟซอยเขาเจ้าแต่อีต้นเลย อากาศเฮือนเพิ่นก็ไหม้บ่เหลือหยังเหลือแต่กกเสาเนาะไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วเอาต้องขี่นำคนเพิ่นไป นี่คือในบ้านนะคะก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์เฮือนสานบ้านซองเขาที่แบบเป็นเฮือนเก่าไว้ดีอยู่เนาะ เขาก็บ่ได้ปรับปรุงเป็นเฮือนก่อหลาย แม่ใหญ่นี่คือสิมาแต่หน้าบ่ถือมีดถือฟ้าเอามาข้างแม่กับอีหลาน้อยๆนี่ ก็จะคือสิมาแต่ไหแต่หน้าเนาะ นี่แหละคือบ้านหน้าห้างพี่น้องเลย โอ้ เอามีวัดสองบ่อน
มีสองวัน
เนาะวัดทั้งหน้าเนี่ยกับวัดอยู่นี่เนี่ย จะได้เขาโอ้กันแล้วดัง
มาหน่อยมาหน่อย
เอ้ยมาหน่อยบ่เหยียบได้บอกตัวเองนี่แหละเขาผิดบ่ละเฮ้ย เขาได้บ่
เข้าบ่ได้
เขาบ่ได้ดอก ก็คือกาวสวัสดีจ้ะ ฮะ มาได้หลายแท้
เราบ่อยากอันนั้นคน
บ่ไปตัดในกกเขาบ่
ตัดเอาโหลดได้ตัดเป็นใหม่โหลด
โอ้เดี๋ยวกำลังสิ
เรามาแล้วเรามาแล้วเจ็ดเราไปเอามือสวนผลมันบ่มีได้กว่ายามแดงเออ้
โอ
วันนี้มาจากไรเก้าก็เลยไปเดะเอาน้ำเดาอันนั้นเดากะวันสิเอาไว้ให้หลาน
ไปสองมา ก็บ่ตึงปานใดเนาะ
กล้วยยามแดงแน่นี่แหละ
โอ้โดย
กล้วยยามแดงว่าบ่แม่นกล้วยยามผล
ๆโดยๆ
เออ เอาไปอยากอันนั้นซ้ำ
เพิ่นเอาตัวใดสองวีนี่
มันเอาเก้าสิบพันเพราะว่าเฮ้ยห้าสิบก็บ่ได้โอ้ยแต่ว่าคนสิเอาให้หลานคนแล้ววะแต่ว่าสิเอาให้หลานมือเวียงเพิ่นบ่ได้อยากบ่ได้อยากให้ซ้ำ
เออน่ะ อืม เพื่อนจะเปียอยู่ไสซะ
อยู่อยู่อยู่ใกล้ว่าน้อยหนึ่งวันอันนั้นบอนมันเป็นคุ้มหั่นนี่
โอ
แนมเข้าไปค่ะมีอันนั้นหั่นแหละ
้ บ่ได้บ่ได้บอกสาวใน
วะ
บ่ได้โทรบอกสาวว่าเขามา
นี่ก็เฮือนน้อง
โอ
เออ้ เมสเปะเป็นน้องสาวน้องคิคินี่
เออ
เออนี่ก็เฮือนน้องสาวนี่แต่ผู้หอดปูนแม่นว่าผู้กายของสีเพิ่นดินค่ะ
โอ้เขาส่งสีเพิ่นบ่
พูนกายไปพูนกายก็ขอดก็คามพูน
โอ้แม่ว่าดินเจ้าแม่นเบิดนี่ไปเลยดินหน้าได้เนาะ
แม่นดินนะอ่ะ
เออ
แม่นเบิด
อืมโดยๆ
อืม
อ่ะเดี๋ยวขึ้นรถ ไป ขึ้นรถก่อน
<laughs> สิออกไปเบิ่งงูอ่ะ
โอ้ต้องพ่อว่ะ
เออสิออกไปเบิ่งงูอ่ะ
ไป
ยังไงบ่ด่ะ
เอ้า
ยังอีกเทื่อหนึ่ง
ได้อยู่ไปละด่างมาให้คักแน่เด้อ
สุดยอด มามา
บอกข้าวแท่งหนึ่ง เออ อันนั้น บอกเป็นยัง ได้ช่องทับเพื่อนกันยังดี เออ บ่เท่ากันละว่ากันมาเอ้าเดี๋ยวสิเลือด น้องสาวข่อยป่วยหาเพื่อ
โอ้คือได้
เออ
เอาหลายเสื้อแท้ แม่มะพร้าวขึ้นลำน้ำบ่
ฮะ
บ่ติเนาะ
บ่บ่
มะพร้าวกกตัวเองได้นี่
บ่บ่เป็นหยังเออสิเป็นหยังผ่าน้ำหอมแล้วหั่นเนาะ
แม่น
กกตัวเอง
เออ
กกตัวเองได้มากวาดซองคืออะไรเขาพี่น้องเอามา
เออ ขี้มินได้บ่ด่ะ
ขี้เมนของตัวเองหันได้อยู่แต่ว่ามันบ่งามแม่ว่าอยากได้ตัวงามหันนะว่า
ขี้เหม็น
บ่ได้บ่ของเฮือนน่ะนะพอ
บ่ได้ไปซ้ำ
ของเราเฮือนเด้าได้ขอยไปเอาเฮือนเด้าได้คืนเฮือนฮะเออ
บ่ จังว่าเด้อบ่ได้ไปซ้ำ
ไหนงามคือหยังนี่
อืม ไป เอา
ขายจะบ่ได้ไปบ่พอ
มาแต่ไสโอ้
บ่ไปอันนั้นเมื่อทานไก่
โอ้ได้ทางเที่ยวบ่
เออ
เรื่องเพิ่นบ่
โตเสียอยู่โคกหันดีเอาเมื่อจะละอันค่ะ
โอ้อยู่จันทร์ลันเซ
ไปจะด้านเสีย
เด้อเด้อขอบใจเด้อประเพงเด้อ
เป็นหยัง
ไปก่อนบัดนี้โอ้ดินเพิ่นอยู่พุ่นเนาะอ๋อพุ่นเลย
พี่แต่พี่แต่พูนบอนข่อยปลูกหมู
โอ้พุ่นพุ่นพุ่น
หอดพูนหอดกล้องเพื่อนเฮา
ปอขึ้นหลายแท้
เออ
<laughs> ไปก่อนบัดนี้ ไปวัดไปตัดเปียวออกไปอีกมันบ่
ตาเตียวไปอีกขามขามคั่วอีกไหน
เออ
เออ
ดีก็ยังไกลเติบเลยนี่เขามา
ใกล้ได้ทางนี่แหละเห็นบ่คันคันคำหันเขาบอกว่าให้โทรมาไอ้ไปรัด
เอ
ร้านอีต้น
อเด้อเด้อ
ญาติโจรในกกม่วงใหญ่ดี
เดี๋ยวบ่ฮู้เนาะก็เคยมาตอนปีนั้นเด้ไฟไหม้
เออ โอ้ไฟไหม้บ้านเห็นบ่
ไฟไหม้เฮือนหลังหนึ่งนะบางสิบปีก่อนพุ่นแหละ
สิไหม้เฮือนดังหนึ่งยังกับไหม้เบิดบาดบ่เสือกหั่นแหละ
เออแล้ววันนี้เอาตะเคียนมามาหมอดไฟเด้ปีนั้นชื่อบ่หั่นแหละ
แม่นหั่นแหละ แม่น
แล้วพอดีน่ะได้น้องสาก็จูบขึ้นมาแล้วก็ไปฮดเบิดผู้ใดก็กระขุกกระขี่ตามเพื่อนนี่ไปดึงเอาเบิด
เออแม่นหั่นแหล้ว นี่แหละเพิ่นว่าสิเฮ็ดทางหันจักว่าสิเฮ็ดจักบ่เฮ็ดมาแต่จะดานเส
ขอนี้เลย
ออกฮอดทางยาง
เด้อเด้อ
แม่น น้ำท่วมดิบเลยเฮือนตอนนี้
โอ้
เพื่อนน้องสาวคนนี้
น้ำท่วมมาเลย
เออน้ำท่วมปีบางอย่างเนี่ยแม่งเฮงอ่ะ
โดย
ไปอยู่ไสเบิด
ออกไป
ออกไปอยู่นอกออกพู
<laughs> โอ้
อยู่ห้องการตำรวจพู
เออ
อยู่นี่บ่ได้เดะ
เออมันน้ำเฮงพอขี่เหือออกไปเหือเขามาสวยเด้ขี่ออกไปใกล้หอดพูใกล้กุกคามพูกลับเขามาคือน้ำแห้ง
แม่น โอ
บัด้นี้ลงแต่เหือละเนี่ยขัดนั่นขี่เหือใหญ่เข้าไปเด้อออกไปเลยบัดนี้
<laughs> ยากเนาะน้ำท่วมนี่มันใกล้น้ำเซเด้เนาะมีมีน้ำเซอยู่ข้างๆเด้เนาะ
ยาก แม่น น้ำเส ทางนี้ก็หวยทางนี้ก็เสเขาอยู่กลางน้ำเด้บัดนี้
เออ
เนี่ยมัน
ว่ามีโอกาสสิเข้ามาเล่นน้ำดอกยังสิได้มาเรื่อยๆอยู่ดอกบัดนี้ห่า
เออ <laughs> แม่น
นี่ฝากมาจัดเครื่องก่อน
นี่แหละทาง
มีเครื่องหลายอย่างอีกอยู่
แม่นมืออื่นบ่มืออ่ะ
เมื่อมื้ออื่น
แม่น
ไปเด้อไปก่อนไปเด้อ
ไป โชคดี
ไปกัน
เขาก็อยากขายเขา เออแม่น
เข้าไปขาย สำหรับคลิปนี้เนาะสหองก็ได้กล้วยมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวติดตามเบิ่งคลิปหน้าเนาะว่าสหองสิ มีไปไสแหน่ไปขึ้นเรือนแล้วก็มี เขาขึ้นเรือนอยู่เมืองลาวสิเป็นแนวใดแหละไปเบิ่งเรือนสหองอยู่เวียงจันทน์ทาวน์เฮาส์ราคา หลายล้านบาท เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจเด้อ ไป